วิธีการจัดแจงที่1นะคะก็คือ เหมือนเดิมนะคะให้เราแยกวงเล็บหน้าวงเล็บหลังนะคะเลือกแยกมา1ตัววงเล็บหน้าครูเลือกที่จะแยก18นะคะ ออกเป็น20ลบ2วงเล็บที่2ก็ครูก็เลือกแยก18เหมือนกันแล้วกัน แยก18ออกเป็น20ลบ2อันใช่ดิถูกแล้วนะคะ จากนั้นเอาตัวที่อยู่ นอกวงเล็บนะคะคูณเข้าไปคูณกระจายไป90คูณกับ20เป็น 1,800 90คูณลบ2ก็ได้ ลบ180นะคะ บวกกับวงเล็บข้างหลังนะคะ79คูณ20ก็จะได้ 1,580 79คูณลบ2นะคะก็จะได้158ค่ะ จากนั้น เอาวงเล็บที่1นะคะ 1,800 ลบออก180ก็จะเหลืออยู่ 1,620 ค่ะ บวกกับ 1580 ลบออก158นะคะก็จะเหลืออยู่ 1,300 นะคะ นะ 1,300 ได้ 1,000 นะคะ403 422นะคะได้ 1,422 เพราะฉะนั้นเอา 1,620 บวกกับ 1,422 นะคะจะได้ 3,000 นะคะ42นั่นเองแปลว่า ในการไปนะคะชมภาพยนตร์ครั้งนี้นะคะเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ก็คือทั้งค่าตั๋วด้วยแล้วก็ค่าขนมด้วยนะคะเป็นเงิน 3,000 นะคะ42 บาทนั่นเอง แต่มีวิธีที่2นะคะวิธีที่2ก็คือ ใช้การดึงตัวร่วมเข้ามาช่วยนะคะจากประโยคที่1นี้นะ จากประโยคตรงนี้นะคะ วิธีที่2ก็คือ ถ้าครูไม่แยกนะถ้าครูไม่แยกแต่ครูใช้การดึงตัวร่วมเข้ามาช่วยนะคะการดึงตัวร่วมก็คือเนื่องจากว่า2วงเล็บนี้นะคะมันบังเอิญว่ามีตัวเลขที่หน้าตาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ เครื่องหมายคูณกับเลข18นั่นเองหน้าตาเหมือนกันแบบนี้เราสามารถใช้การดึงตัวร่วมเข้ามาได้นะคะ พอดึงตัวร่วมออกมาก็จะกลายเป็น คูณ18เนี่ยนะคะหน้าตาเหมือนกันเลยดึงออกมาก่อนเลยนะคะดึงออกมาแล้วอะไรบ้างที่ครูยังไม่ได้เขียนนะคะก็จะมี90ค่ะ นี่แล้วก็มีเครื่องหมายบวกค่ะแล้วก็มีเลข79นะคะ จากนั้นก็เอา90บวก79ได้เลย90บวก79ก็ได้169นะคะ คูณกับ18นะคะซึ่งถ้านักเรียนคูณเสร็จแล้วนักเรียนก็จะได้ 3,042 บาท เท่ากันนะคะได้เท่ากันกับตัวนี้ นะเท่ากันกับวิธีแรกนะคะวิธีแรกกับวิธีที่2ใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะโจทย์ปัญหาข้อที่3มาข้อสุดท้ายปอแก้วต้องการซื้อหนังสือชนิดต่างๆดังนี้นะคะมีหนังสือการ์ตูนนะคะมี หนังสือสารคดีนะคะมีหนังสือเรียนนะคะเขาก็บอกราคามาให้เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะวิธีทำประโยค สัญลักษณ์นะคะ หนังสือประเภทที่1ก็คือหนังสือการ์ตูนนะคะ9เล่มเล่มละ39 บาทก็คูณเข้าไป ไม่พอไปซื้อหนังสือสารคดีอีก21เล่มเล่มละ129 บาทนะคะก็คูณเข้าไป ต่อไปไม่พอไปซื้อหนังสือเรียนด้วยนะคะ32เล่มเล่มละ98 บาทนะคะ ถามว่าปอแก้วต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคนะ ข้อนี้ไม่มี วงเล็บไหนที่มีตัวเลขหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้การแยก ตัวเลขออกนะคะ ใช้การแยกตัวเลขนะ จะได้ค่ะจะได้ อันแรกครูขอ แยกเลข39แล้วกันนะคะแยก39ออกเป็น40ลบ1ค่ะ วงเล็บที่2ครูขอแยก21แล้วกันออกเป็น20บวก1ค่ะ ต่อไปนะคะวงเล็บสุดท้ายครูขอแยก98แล้วกันออกเป็น100ลบ2นะคะ แยกได้แล้ว3วงเล็บพอแยกแล้วแบบนี้ก็จัดการนะคะคูณเข้าไป คูณกระจายเข้าไป9คูณ40นะคะจะได้360 9คูณลบ1ได้ลบ9อันนี้คือวงเล็บแรกต่อไปวงเล็บที่2ค่ะเอา129คูณเข้าไป129คูณ20ได้ ก็28เป็น5เป็น2 2,580นะคะแล้วก็เอา129คูณ1ก็จะได้129วงเล็บสุดท้ายค่ะ32คูณ100ได้3,200 32คูณลบ2ก็ได้ลบ64นะคะ จากนั้นก็ทำการบวกลบในวงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ360ลบ9ได้351ค่ะ2,580บวก129จะได้2,709นะคะ วงเล็บสุดท้าย 3,200ลบ64ก็จะเหลือ 3,136ค่ะ เอา3ตัวนี้บวกกันนะคะเดี๋ยวครูเอา2ตัวแรกบวกกันก่อนดีกว่า2ตัวแรกบวกกันนะคะตัวนี้กับตัวนี้นะก็จะได้3,060นะคะ3,060 จากนั้นนะคะก็ 3,060 บวกกับ 3,136 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 6,196 บาทนะคะแปลว่าปอแก้วนะคะปอแก้ว ต้องจ่ายนะคะ จ่ายเงินค่า หนังสือ จ่ายเงินค่าหนังสือนะคะ ทั้งหมดก็คือ 6,196 บาทนะคะ